สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่การพยากรณ์ของ Angel Eyes ค่ะสำหรับคลิปนี้นะคะ ก็จะเป็นการพยากรณ์ในเรื่องของความรักของชาวราศีมีน หรือว่าท่านที่เกิดระหว่างวันที่ 21 กุมภาพันธ์ ถึงวันที่ 22 มีนาคม ประจำเดือนมีนาคม 2562 ค่ะ อันนี้ก็จะเป็นในเรื่องของความรักนะคะ ซึ่ง angel ก็เชื่อว่าความรักนะคะ มันเป็นพื้นฐานของชีวิตมนุษย์เราทุกคนนะคะ แล้วก็ไม่ว่าจะเกิดอะไรขึ้นกับชีวิตของพวกเราก็แล้วแต่นะคะ ความรักมันก็ยังคงอยู่กับเราตลอดไปนะคะ อันนี้จะเป็นการพยากรณ์ในเรื่องของความรักโดยเฉพาะนะคะ ใบแรกของท่านนะคะ ราศีมีน Queen of Pentacles King of Pentacles The Chariot Princess of Pentacles The Magician นะคะ The Hangman ค่ะไม่ใช่นะคะ เป็น Eight of Swords นะคะ King of Wands Three of Swords สองเหรียญนะคะ แล้วก็ไพ่ The Hierophant นะคะ อันนี้จะเป็นการพยากรณ์ในเรื่องของความรักของชาวราศีมีนนะคะ ซึ่งก็ในภาพรวมก็จะเห็นว่ามีไพ่เหรียญที่ขึ้นมานะคะ 1 2 3 4 ใบนะคะ ก็ถ้าเป็นในเรื่องของความรักนะคะ ก็จะเป็นเรื่องของผลประโยชน์ที่จะมีเข้ามานะคะ ทั้งคนที่มีคู่อยู่แล้ว และก็คนที่เป็นคนโสดนะคะ คนที่มีคู่อยู่แล้วนะคะ คุณอาจจะมีความรักที่เหมือนกับว่าคนรักของคุณนะคะ ช่วยสามารถสร้างความมั่งคั่งให้กับคุณได้นะคะสำหรับคนที่เป็นคนโสด การที่จะมีคนเข้ามาหาคุณนะคะ ก็อาจจะนำพาสิ่งดีๆนะคะ อาจจะเป็นในเรื่องของหน้าที่การงานหรือว่าเงินทองนะคะ ที่จะเข้ามาพร้อมกับคนที่คุณรัก แต่นี่ก็คือจะเป็นภาพรวมๆนะคะ ซึ่งในอดีตที่ผ่านมาของคุณนะคะ ชาวราศีมีน คุณได้ไพ่ The Magician นะคะ ซึ่งเป็นความรักที่แบบไม่คิดว่ามันจะเกิดขึ้นได้จริงๆนะคะ อาจจะเป็นแบบเหมือนรู้สึกว่าไม่อยากจะเชื่อเลยนะคะ ความรักของคุณในครั้งนี้มันอาจจะเป็นแบบเหมือนอาจจะมีความแตกต่างกันอย่างมากมายนะคะ อย่างเช่นในไพ่ใบนี้นะคะ ไพ่ The Magician ก็จะเห็นว่าเป็นรูปของไฟนะคะ แล้วก็มีสัญลักษณ์ของตัวที่เป็นเหล็กวนๆกลมๆอยู่นะคะ แล้วก็มีนกอินทรีอยู่ข้างบนนะคะ ซึ่งมันอาจจะเหมือนแบบเฮ้ยมันเหมือนเรื่องเหนือธรรมชาติมากเลยนะคะ มันเป็นเรื่องที่ไม่น่าจะเป็นไปได้ แต่มันก็เกิดขึ้นจริงๆนะคะสำหรับคุณนะคะ ชาวราศีมีนในเรื่องของความรักสำหรับคนที่มีคู่อยู่แล้ว หรือว่าคนที่เป็นคนโสดนะคะ คุณอาจจะคิดว่าสถานการณ์มันไม่น่าจะเป็นไปได้เลยที่จะมาเจอกับคนคนนี้ แต่มันก็เป็นไปแล้วนะคะ แล้วก็คุณก็ได้ไพ่ The Princess of Pentacles นะคะ ซึ่งที่ผ่านมานะคะ ความรักของคุณมันทำให้รู้สึกว่าสดใสนะคะ รู้สึกอุดมสมบูรณ์นะคะ มันเหมือนกับผู้หญิงคนนี้ที่อยู่ท่ามกลางธรรมชาตินะคะ มันเหมือนให้ความรักนะคะ เข้ามาทำให้คุณรู้สึกชุ่มชื่นใจนะคะ รู้สึกมีชีวิตชีวานะคะสำหรับคนที่มีคู่อยู่แล้ว รวมทั้งคนที่เป็นคนโสดเช่นเดียวกันนะคะ อาจจะมีใครที่เข้ามาทำให้คุณรู้สึกว่าชีวิตของคุณเนี่ยมันรู้สึกสดชื่นสดใสมากขึ้นนะคะ ในปัจจุบันของคุณนะคะ คุณก็ได้ไพ่ Queen of Pentacles นะคะ ราชินีเหรียญเข้ามาด้วยนะคะ แล้วก็ King นะคะ ซึ่งบางครั้งเนี่ยความรักที่มาหาคุณนะคะ มันเหมือนกับว่าที่เกิดขึ้นนะคะสำหรับคนที่มีคู่อยู่แล้วนะคะ มันเหมือนความรักเป็นการเสียสละอย่างหนึ่งเหมือนกันนะคะ เหมือนคุณน่ะ ถ้าสมมติว่าคุณมีความรักหรือมีคนรักที่จะต้องดูแลค่ะ คุณก็ต้องมอบสิ่งดีๆให้กับเขาถูกไหมคะ แล้วก็อาจจะมอบเวลาหรือว่า เหมือนต้องเสียสละอะไรของเป็นที่เป็นส่วนตัวนะคะ ให้กับคนอื่นนะคะ เพราะว่าในไพ่ใบนี้ค่ะ ที่เป็น Queen of Pentacles คุณก็จะเห็นว่าโอเคละคุณมีอะไรเยอะแยะมากมายที่จะต้องทำนะคะ แต่ว่าทางนี้ทางนั้นคุณก็ต้อง เสียสละของที่เป็นของส่วนตัวของคุณให้กับคนที่คุณรัก แต่บางทีอ่ะการที่คุณให้อะไรบางอย่างแก่เขาไปอะค่ะ มันอาจจะไม่ได้เป็นสิ่งที่เขาต้องการก็ได้นะคะ เพราะว่าคุณก็จะเห็นว่าเหรียญที่ลงไปอะค่ะ มันให้กับปลา ซึ่งมันอาจจะไม่ได้เกิดประโยชน์นะคะ บางทีความรักนะคะ หรืออะไรที่เราให้เขาไปแล้วเขาไม่ต้องการนะคะ มันก็อาจจะไม่เป็นสิ่งที่ก่อให้เกิดประโยชน์กับตัวของคนที่คุณรัก ก็เป็นได้นะคะ ส่วนในไพ่ King of Pentacles นะคะสำหรับคนที่มีคู่อะค่ะ คุณเหมือนกับว่าคุณจะต้อง มีภาระหรือว่าจะต้องมีอะไรให้ ปกป้องนะคะ เพราะว่าคุณก็จะเห็นว่าในไพ่ใบนี้มันเหมือนมีกำลังต่อสู้นะคะ แล้วก็พยายามที่จะแบบเหมือนหวงสมบัติของตัวเอง หรือว่าจะต้องดูแลสิ่งที่ตัวเองรักนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยบางทีการที่มีปัญหาหรืออุปสรรคอะไรต่างๆเข้ามา คุณก็พร้อมที่จะเป็นผู้นำเสมอสำหรับคนที่มีครอบครัวหรือคนที่มีคู่อยู่แล้วนะคะ อันนี้ เหมือนว่าคุณจะต้องเป็นผู้นำที่ดีนะคะ พร้อมที่จะฝ่าฟันปัญหาหรืออุปสรรคใดๆก็แล้วแต่นะคะ ไปให้ได้นะคะ เพราะคุณได้ไพ่ The Chariot นะคะ ซึ่งคนที่คุณรักนั่นแหละค่ะ เขาก็จะเป็นพลังสำคัญสำหรับคุณนะคะ ถ้าเป็นคุณผู้ชายนะคะ คุณก็จะเห็นว่ามีผู้หญิงอยู่ข้างหลังที่มี ปีกอยู่นะคะ นั่นหมายถึงว่าถ้าเป็นคุณผู้ชายที่เป็นผู้นำนะคะ คนที่มีครอบครัวอยู่แล้วนะคะ คุณภรรยานะคะ ก็คือเป็นคนสำคัญเหมือนกันที่จะต้อง ให้กำลังใจนะคะ หรือว่าต้องคอยแบบเป็นคนที่แบบหนุนหลังให้ฝ่าฟันกับปัญหาหรืออุปสรรคต่างๆไปได้ด้วยดีนะคะ แล้วคุณก็จะเห็นว่าเนี่ยค่ะ รถม้าที่มันมีโรยกลีบกุหลาบอยู่ด้วยนะคะ นั่นหมายความว่าบางทีการที่ก้าวต่อไปข้างหน้าของคุณนะคะ ในเรื่องของความรักนะคะ มันทำให้สถานการณ์ทุกๆอย่างนะมันอาจจะดีขึ้นนะคะ มันอาจจะพบเจอกับสิ่งดีๆนะคะ แต่ก็ทุกๆอย่างละค่ะ มันอาจจะมีทั้งดีและไม่ดี เพราะว่าบางทีอะ บางสถานการณ์นะคะ มันก็ อาจจะทำให้คนที่คุณรักอึดอัดได้เช่นกันนะคะ เพราะว่าบางทีเนี่ยไม่ว่าจะเป็นเรื่องของสภาพแวดล้อมภายนอก หรือว่าตัวของคนที่คุณรักเองอะค่ะ ก็อาจจะมีผลกระทบ ต่อคุณนะคะ มันเหมือนกับว่าเหมือนเป็นแรงกดดันบางอย่างนะคะทำให้คุณรู้สึกเหมือนกับ ตัวเองไม่สามารถที่จะปลดปล่อย หรือว่าอาจจะทำให้เกิดความรู้สึกเครียด แล้วก็ทำอะไรไม่ได้นะคะ เหมือนแบบพูดอะไรก็ไม่ได้ หรือแบบเหมือนตัวเอง เหมือนเห็นในภาพใบนี้ค่ะ คือไม่สามารถที่จะปลดปล่อยตัวเอง ความเครียดความกดดันให้มันออกไปได้ แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นก็ <coughs> ให้คุณใช้ความพยายามนะคะ และใช้สิ่งดีๆที่คุณมีอะค่ะ คนที่คุณรักหรืออะไรก็แล้วแต่เนี้ยนะคะ เป็นพลังผลักดันให้กับตัวคุณนะคะ อันนี้สำหรับคนที่มีคู่อยู่แล้วนะคะ สถานการณ์รอบข้างของคุณนะคะ เนี่ยค่ะ มันก็อาจจะมีความไม่แน่นอนเข้ามานะคะ แต่ อย่างไรก็แล้วแต่นะคะ หากไม่มีความแน่นอนที่มันจะเข้ามาหาคุณ หรือว่าทุกๆสถานการณ์ที่มันเข้ามา มันก็สามารถทำให้เราอะค่ะ ก้าวผ่านหรือว่ามีประสบการณ์มากยิ่งขึ้นนะคะ ให้เชื่อมั่นในตัวเองนะคะ ให้เชื่อมั่นในความตั้งใจของตัวเอง เชื่อมั่นในความรู้สึก นะคะ คุณก็จะเห็นในไพ่ใบนี้ค่ะ สายตาที่มันเป็นเต็มไปด้วยความมุ่งมั่นนะคะ ให้เชื่อในสัญชาตญาณของตัวเองนะคะ แล้วคุณก็จะฝ่าฟันเรื่องนั้นไปได้นะคะ ความรักมันสามารถนำพาไปเจอกับทุกๆอย่างนะคะ ที่ดีนะคะ โดยพื้นฐานแล้วเนี่ยความรักมันย่อมเป็นสิ่งที่ดีอยู่แล้วนะคะ มันทำให้ชีวิตของคุณสดใสมากขึ้นนะคะ ตั้งแต่อดีตที่ผ่านมา เพราะฉะนั้นเนี่ยบางทีแค่ช่วงเวลาหนึ่งแค่นั้นเองที่มันอาจจะเข้ามาทำให้คุณรู้สึกว่าคุณอึดอัด หรือว่าคุณไม่สามารถที่จะปลดปล่อยตัวเอง หรือว่าคุณรู้สึกแบบ มันไม่สามารถจะแบบพูดอะไรได้เลย หรือทำอะไรได้เลย เพราะมันรู้สึกว่าถ้าทำอะไรนิดเดียวเนี่ย คนที่เจ็บก็คือจะเป็นคุณ แต่อย่างน้อยนะคะ ให้รู้ไว้ว่าสถานการณ์ที่เข้ามาต่างๆนะคะ มันแค่จะเข้ามาทดสอบคุณแค่นั้นเองนะคะ แล้วก็ทุกอย่างมันก็จะผ่านไปอยู่ที่ความเข้มแข็งภายในจิตใจของคุณนะคะ ซึ่ง สิ่งที่อาจจะเกิดขึ้นกับคุณนะคะ สำหรับคนที่มีคู่ มันก็เนี่ยค่ะ ที่อาจจะเกิดขึ้นก็คืออาจจะมีเรื่องของ มือที่3ที่อาจจะเข้ามานะคะ ทำลายความรู้สึกของคุณก็เป็นได้ หรือตัวคุณเองอาจจะไปเป็นมือที่3ของคนอื่น ซึ่งก็เป็นไปได้เช่นกัน เพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยความหนักแน่นของคุณนะคะ ความมั่นคง ของคุณนะคะ มันจะสำคัญมากๆนะคะ แต่ในไพ่ใบนี้มันก็ขึ้นมาบอกว่า ไพ่ Two of Pentacles นะคะ นั่นหมายถึงความไม่แน่นอนภายในใจของคุณเองนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยบางที สถานการณ์ต่างๆ มันอาจจะเข้ามาทำให้คุณไขว้เขว นะคะ ซึ่ง ความไขว้เขวของคุณหรือความไม่แน่นอนของคุณนะคะอาจจะนำมาซึ่งปัญหาที่จะเกิดขึ้นกับคุณและคนที่คุณรักได้เพราะฉะนั้นเนี่ยให้ใช้ความมั่นคงภายในจิตใจของตัวคุณเองอะค่ะ เพื่อที่จะฝ่าฟันปัญหาหรืออุปสรรคต่างๆไปได้และอีกอย่างที่สำคัญนั่นก็คือในไพ่ใบนี้ คุณได้ไพ่ The Hierophant นะคะไพ่พระเข้ามา ความศีลธรรมจริยธรรมนะคะอันนี้เป็นส่วนสำคัญในการ ใช้ชีวิตกับคนที่คุณรักนะคะศีลธรรมจริยธรรมนะคะ ตามศาสนาที่คุณนับถือนะคะมันย่อมนำพาซึ่งความสงบสุขร่มเย็นมาให้คุณและคนที่คุณรักได้นะคะอันนี้ก็คือเป็นภาพรวมส่วนใหญ่จะเป็นมันจะชัดมากสำหรับคนที่มีคู่หรือว่ามีครอบครัวอยู่แล้วนะคะสำหรับคนที่เป็นคนโสดนะคะ คุณอาจจะมีเวลาในช่วงนี้ค่ะ ทำนั่นทำนี่นะคะทำงานหาเงินโดยที่อาจจะไม่ได้สนใจเรื่องอะไรมากมายนะคะในเรื่องของความรักแต่บางทีอ่ะ คุณอาจจะ เหมือนสถานการณ์มันอาจจะพาไปเจอโดยไม่รู้ตัวนะคะอาจจะไปเจอ คนที่มีเจ้าของอยู่แล้วก็เป็นได้นะคะแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นก็คือวิธีการที่จะทำให้คุณรู้สึกว่า คุณโอเคกับตัวเองที่สุดนะคะไม่มีความทุกข์ใจนะคะเข้ามาหาคุณนะคะมันก็อาจจะต้องใช้เรื่องของศาสนาเข้ามาช่วยนะคะในเรื่องของธรรมะ นะคะแล้วก็ความมั่นคงหนักแน่นในตัวของคุณเอง เดี๋ยว Angel จะขอเปิดไพ่3ใบนะคะ ในเรื่องของความรักของชาวราศีมีน <coughs> อีโก้นะคะ Life experience Two of Fire ค่ะในเรื่องของความรักนะคะคุณได้ไพ่อีโก้เข้ามานะคะ นั่นหมายความว่าบางทีเนี่ยนะคะในเรื่องของความรักถ้ามันอาจจะมี ปัญหาหรือว่า อะไรที่มันเข้ามาหาคุณแล้วทำให้คุณรู้สึกว่าฉันเก่งฉันแน่นะคะ ความมีอัตตาของตัวเองสูงเนี่ยมันอาจจะทำให้เกิดเหตุการณ์ที่ ไม่พึงประสงค์ในเรื่องของความรักอย่างเช่นการดูถูกคนที่รักนะคะหรือว่าการปิดตาเพื่อที่จะไม่ เหมือน มองไม่เห็นความดีของคนที่คุณรักทำอะค่ะให้กับตัวคุณอาจจะดูถูกซึ่งสมัยนี้มันก็มีเยอะใช่ไหมคะแล้วก็ในไพ่ใบนี้เขาเขียนว่า a false sense of entrapment being overly focused on material things negative or fear-based thought นะคะความกลัวที่อยู่ในตัวคุณนะคะแล้วก็ความคิดที่แบบมันอาจจะเป็นความคิดลบๆนะคะ มันอาจจะทำให้เกิดสถานการณ์ที่ ไม่ดี กับคนที่คุณรักได้นะคะ ใบที่2นะคะ Life Experience a significant life event เรื่องสำคัญจะเข้ามาในชีวิตนะคะ ซึ่งเป็นเรื่องที่ค่อนข้างจะสำคัญมากๆ จะทำให้เกิดการเปลี่ยนแปลงเกิดขึ้น กับในเรื่องของความรักของคุณนะคะ A powerful revelation that leads to change time to spread your wings นะคะ ได้เวลาสยายปีกของตัวเองนะคะสำหรับคนที่เป็นคนโสด คุณก็อาจจะโบยบิน หรืออาจจะ พบเจอกับความรักก็เป็นได้นะคะ มันอาจจะเป็นได้2อย่างนะคะสำหรับคนที่เป็นคนโสดนะคะ คุณก็อาจจะ พบกับคนที่ดีๆกับคุณไปเลยนะคะ เพราะคุณก็จะเห็นว่าในไพ่ใบนี้มันมีดอกไม้ที่สวยงาม ได้เวลาสยายปีกทำให้ความรักเข้ามาทำให้ชีวิตของคุณรู้สึกดีมากขึ้น สดใสมากขึ้นนะคะสำหรับคนที่มีความรักอยู่แล้วนะคะ มันจะมีเหตุการณ์ที่อาจจะทำให้เกิดการเปลี่ยนแปลงในเรื่องของความรัก ซึ่งเป็นเหตุการณ์สำคัญในชีวิตนะคะ A significant life event นะคะ มีความงงเล็กน้อยนะคะ เกิดขัดข้องนะคะ ต้องขออภัยด้วยนะคะ แล้วก็ไพ่อีกใบหนึ่งนะคะ Two of Fire นะคะ You have come into your own new partnership or contract continue to move forward สำหรับคนที่เป็นคนโสดนะคะ ในไพ่ใบนี้ก็บอกว่า new partnerships นะคะ ก็อาจจะพบเจอกับใครสักคนที่จะเข้ามาเป็นหุ้นส่วนในชีวิตนะคะ แต่ต้องทั้งนี้ทั้งนั้นต้องดูดีๆนะคะ คุณก็จะเห็นว่าในไพ่ใบนี้มีทั้งคนแล้วก็มี คิดซะว่าเป็นรูปมังกรนะคะ ในไพ่ใบนี้ค่ะ ก็ดูดีๆนะคะว่าคนที่เข้ามาหาคุณนะคะ เขาจะเข้ามาทำให้ชีวิตเราดีขึ้นหรือเปล่า หรือว่าเข้ามาทำให้ชีวิตเราเป็นไปในทางไหน ซึ่งอันนี้ตัวคุณนะคะเป็นคนเลือกเองนะคะ แล้วก็สำหรับคนที่มีคู่อยู่แล้วนะคะ ก็ให้ระวังคนที่จะเข้ามาหาคุณนะคะ ซึ่ง มันก็อาจจะทำให้เกิดปัญหาขึ้นมาได้นะคะ อยู่ที่ตัวคุณนะคะ ให้ใช้ ในเรื่องของ ธรรมะเข้ามาช่วยด้วยนะคะ ถ้าหากว่ามันถึงเวลาที่ตัวคุณพบกับปัญหาแล้วไม่สามารถที่จะให้คำตอบตัวเอง ให้ทางออกตัวเองได้นะคะ ให้ใช้หลักธรรมะเข้ามาตามศาสนาที่คุณนับถือนะคะ เพราะว่ามันจะทำให้จิตใจของคุณ ดีขึ้นนะคะ ไม่จมปลักอยู่กับความทุกข์นะคะ เพราะว่ามันความทุกข์เหล่านั้น หรือว่าสถานการณ์เหล่านั้นนะคะ มันจะมาแค่เพียงชั่วคราวเพื่อที่จะผลักดันคุณนะคะ ให้มีชีวิตไปในอีกทิศทางหนึ่งนะคะ ตามเส้นทางที่คุณเลือกเองนั่นแหละค่ะ ต่อไปนะคะ Angel Eyes จะเปิดไพ่อีก3ใบนะคะ ในเรื่องของคำแนะนำของความรักของชาวราศีมีน อันนี้จะเป็นคำแนะนำนะคะ You are limitless นะคะ ไม่มีขีดจำกัดในเรื่องของความรักนะคะ Love who you are นะคะ รักตัวเองนะคะ และ Be in the present and dream of the future นะคะ อยู่ในปัจจุบันและให้นึกถึงอนาคตด้วยเช่นกัน When we dream everything is possible เมื่อไหร่ก็ตามที่เราฝันทุกอย่างมันอาจจะเป็นจริงได้นะคะ ในเรื่องของความรักโดยเฉพาะคนที่มีคู่อยู่แล้วนะคะ ให้อยู่กับปัจจุบันอยู่กับคนที่คุณรักใส่ใจคนปัจจุบันให้มากที่สุดและฝันถึงอนาคตของคนสองคนนะคะ หรือว่า คนที่ ยังไม่มีคู่นะคะ คุณก็สามารถวาดฝันของตัวเองเอาไว้ได้เช่นกันนะคะ ทุกฝันของคุณนะคะ มัน possible นะคะ มันเป็นจริงได้นะคะ ในไพ่ใบนี้บอกมานะคะ Love who you are นะคะสำหรับคนที่เป็นโสดนะคะ ให้รักตัวเองนะคะ รักตัวเองให้มากๆนะคะ สิ่งที่ดีๆอะค่ะ มันจะเข้ามาสู่ชีวิตของคุณนะคะ มันเป็นการเดินทางชีวิตมันเหมือนการเดินทาง เพราะฉะนั้นแล้วเนี่ย การเมื่อไหร่ก็ตามที่คุณรักตัวเองนะคะ คุณย่อมนำพาตัวเองไปอยู่ในที่ที่ดีนะคะ แม้ว่าจะมีอะไรเข้ามาก็แล้วแต่นะคะ คุณก็สามารถไปอยู่ในที่ที่ดีได้นะคะ ในไพ่ใบนี้คุณก็จะเห็นว่ามีเรือนะคะ แล้วก็มีคลื่นที่เข้ามานะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ย ถ้าคุณรักตัวเองอะค่ะ คุณก็ย่อมนำพาตัวเองไปสู่ทางที่ดี แม้จะมีเหตุการณ์อะไรก็แล้วแต่เข้ามาทดสอบคุณนะคะ คุณก็สามารถที่จะยืนหยัดได้นะคะ โดยที่ ใช้ความรักตัวเองนั่นแหละค่ะ เป็นตัวเหนี่ยวนำนะคะ หรือว่าเป็นตัวที่แบบเป็นหลักให้กับชีวิตของคุณนะคะ อันนี้นะคะไพ่ใบนี้นะคะ you are limitless นะคะ คุณไม่มีขีดจำกัดในตัวเอง อิสรภาพนะคะ หรืออะไรก็แล้วแต่นะคะ เรื่องของ recognize the truth you can do anything you choose to do นะคะ คุณสามารถทำอะไรก็ได้ที่คุณอยากจะทำ แน่นอนอยู่แล้วนะคะ ในเรื่องของชีวิตของคนเรานะคะ ไม่ว่าใครอยากจะทำอะไรนะคะ ย่อมได้สิ่งนั้น เพราะฉะนั้นแล้วเนี่ย ทุกคนไม่มีขีดจำกัดนะคะ แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นถ้าเป็นในเรื่องของความรัก เราก็ควรจะรู้ว่าเราทำได้ถึงขนาดไหน เราควรจะมีคนรักคนเดียวไหมนะคะ หรือว่ามีอะไรเข้ามาฉันอาจจะไม่เพียงพอ ฉันต้องการเพิ่มอีก ผลทุกอย่างมันก็จะเกิดขึ้นกับคุณนะคะ และคนที่อยู่รอบข้างตัวคุณ เพราะไม่ใช่คุณเพียงคนเดียวนะคะ ที่จะได้รับผลกระทบ คนรอบข้างของคุณด้วยเช่นกันนะคะ ถ้าเป็นในเรื่องของความรักนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ย การ balance ในเรื่องของจริยธรรมนะคะ และก็ เรื่องของการกระทำนะคะ ความถูกต้อง ย่อมนำพาซึ่งความ สำเร็จในชีวิตนะคะ angel จะขอเปิดไพ่อีกหนึ่งใบนะคะสำหรับข้อเสนอแนะ จาก The World อยากให้ฟังเพื่อเป็นแนวทางเฉยๆนะคะ หรือว่าเป็นข้อเสนอแนะเฉยๆเท่านั้นเองนะคะ ไม่ได้ต้องการที่จะนำเสนอในเรื่องของ ว่า เอ้ย ดูดวงแม่นหรือเปล่านะคะ แต่ว่าให้เป็นคำแนะนำในการ ทำยังไงให้ความรักของเรามันอยู่ ต่อไปนะคะ แล้วก็อยู่ได้ยืดยาวมากที่สุดนะคะ ในไพ่ใบนี้นะคะ embrace the moment นะคะ อยู่กับปัจจุบันนะคะ อยู่กับปัจจุบัน ให้ความรักกับคนที่อยู่กับคุณในปัจจุบันนะคะ คิดอะไรบวกๆนะคะ คิดในสิ่งที่ดีๆนะคะ เพราะทุกๆวันนั่นแหละค่ะ คือของขวัญที่ดีที่สุดสำหรับคุณนะคะ ในเรื่องของความรักนะคะ แล้วก็นึกถึงสิ่งที่ดีๆอะค่ะ มันย่อมนำพาสิ่งที่ดีๆมาหาคุณ ไม่ตัดสินตัวเองหรือว่าคนอื่นนะคะ มันอาจจะยากนะคะที่ มันอาจจะยาก มากกว่าที่คิดนะคะ แต่ว่าในทุกๆสิ่งที่เกิดขึ้นนะคะ มันจะเข้ามาเปลี่ยนแปลง อาจจะเป็นเปลี่ยนแปลงพลังงานในตัวคุณ จากพลังงานลบเป็นพลังงานบวก หรืออะไรก็แล้วแต่เนี่ยนะคะ ให้อยู่กับปัจจุบันและ เปลี่ยนพลังงานลบอะค่ะ ให้เป็นพลังงานบวก ซึ่งมันจะนำพาสิ่งดีๆมาหาคุณนะคะ ในใบไพ่ใบนี้เขาบอกมาว่าอย่างนั้นนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยมันอาจจะทำยากนะคะ แต่พยายามนะคะ เราก็ต้องฝึกกันต่อไปนะคะ ฝึกที่จะเปลี่ยนพลังงานในร่างกายของเรานะคะ ให้เป็นพลังบวกให้ได้มากที่สุดนะคะ แล้วก็ ในไพ่ใบนี้ถ้ามันแบบลบขึ้นมาคุณ ถ้าเป็นพลังลบขึ้นมาค่ะ สิ่งดีๆ คุณอาจจะมองไม่เห็นเลย หรือว่าสิ่งดีๆ แต่คุณกลับมองว่ามันคือปัญหา มันก็ย่อมเป็นปัญหานะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยเปลี่ยนทุกอย่างให้เป็นสิ่งที่ดีนะคะ Think positive today and repel those negative thoughts นะคะ ให้เอาความรู้สึกไม่ดีหรือว่าความคิดลบๆนะคะ คิดที่แบบว่า เอ้ย คนนั้นคิดกับฉันแบบนี้ หรือว่าคนรักของคุณทำไมทำกับฉันแบบนี้ ซึ่งบางทีแล้วอาจจะไม่ใช่ อย่าตัดสินตัวเอง หรือว่าอย่าตัดสินคนอื่นนะคะ ให้อยู่กับปัจจุบัน แล้วก็ enjoy กับปัจจุบันของคุณต่อไปนะคะ มอบสิ่งดีๆให้กับคนที่คุณรักนะคะ ไม่ว่าจะเป็นคนโสดหรือว่าคนที่มีคู่นะคะ ก็ขอขอบคุณทุกคนที่ติดตามนะคะ แล้วก็ ขอให้ชาวราศีมีนนะคะ มีความรักที่ดีสดใสและ ยั่งยืนต่อไปนะคะ ขอบคุณที่ติดตาม สวัสดีค่ะ